ตรวจตามพรบอะไร
ผมต้องเป่าเยี่ยวเลยเนี่ยพี่
พรบจราจรครับผม
คุณคุณคุณผู้กองในชั้นหน้าอะไรเรียกตรวจประชาชนตรวจเยี่ยวข้างทางเนี่ย
ขี่ข้างทางเลยอ่ะ
ฮะ อันนี้ถ้วยน้ำจิ้มนะ
ไม่พี่ถ้าถ้าไปตรวจตรงนู้นเขาก็บอกว่ามันอายคน
ฮะ เนี่ยเนี่ยยืนยันเลยนะพี่พี่พี่ไม่ได้เขาเขา
เขาระบุว่าไงอ่ะ
ผม
ได้แจ้งกันอะไรพี่ไหม
ผมทั้งทั้งเป่าเลยนะ
เราพี่
ทั้งเป่าทั้งตรวจเที่ยว
คุย
แล้วให้ผมมาเยี่ยวอีก
ไปทางนู้นก่อนไปทาง
ท่านผู้กององอาจนะ
เอาพี่
บุภามาลานะผู้กององอาจบุภามาลา
เพราะว่าพี่ ไม่ใช่แล้ว
ฮะ เนี่ยมาเรียกตรวจฉี่โดยพลการท่านแชมป์หน้าอะไรเนี่ยมานั่งเปิดท้ายอย่างเงี้ยฮะ
ยังไงพี่ยังไง
ดูดิเนี่ยนี่เนี่ยพรบความสะอาดเนี่ย
ไปไปไปทางโน้นดีกว่าพี่ไปไป
ฮะ
ไม่ใช่หรอก
ที่ทำการดีกว่า
ไอ้ทำบาปทำกรรมที่พูดอ่ะผมทั้ง
เนี่ยทั้งเป่าอ่าเห็นไหม
เป่าทั้งเยี่ยว
ทั้งเป่าทั้งเยี่ยว
โอ้ตาย
สุดยอด
มันมีอาการที่เป่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้
มีอาการยังไงพี่เอาพูดไปเลยพูดไปเลย
ผม
เดี๋ยวพี่จะเอาเรื่องไหมเอาถามไปก่อน
เป่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้เป่าได้เท่าไหร่
สามสิบห้า
อ่า
ไม่ไม่เป็นไร
มันมันต้องมีอาการเมาสูงไหมครับพี่
อ่า อาการเมายังไงแล้วมันเป็นด่านอะไรเนี่ยด่านเป็นจุดอะไร
แต่ว่าผมมา
เป็นด่านกวดขันวินัยจราจร
กวดขันวินัยจราจรทำไมมาตรวจฉี่แล้วมาเป่าเมาไปด้วยมีด้วยเหรอ
ผมมานี่
คนขับที่
กวดขันวินัยจราจรก็คือกวดขันแต่วินัยจราจรท่านได้รับคำสั่งมายังไงอะ
แล้วไอ้ ผมผ่านไหมครับนี่
ฮะ
ลูกพี่ผมผ่านไหมครับ
ท่านรับคำสั่งมายังไงถึงมาเรียกตรวจฉี่เขาเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาอำนาจอะไรเอาผมถามหน่อยท่านท่านมีอำนาจอะไรเอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่ใช้กฎหมายมาตราไหน เรียกตรวจฉี่ประชาชนทั้งเป่าทั้งเมา
อยู่อะไรเนี่ย
เป่าด้วยเนี่ยมีผู้เสียหายยืนยันด้วยเนี่ยเนี่ย เอาอำนาจอะไรมันละเมิดสิทธิประชาชนเนี่ยอยู่ๆเขาขับรถมาดีๆเนี่ยนะ นี่หลักฐานนะฝ่ายกฎหมายดูด้วยนะเปิดท้ายรถกระบะ ตรวจกันจะจากกลางวันแสกๆเนี่ยกลางป่ามันเนี่ยนะเนี่ยหลักฐานนะเนี่ย เนี่ยผมมีหลักฐานนะ เดี๋ยวฝ่ายกฎหมายดูด้วยนะถ้าเข้าข้อกฎหมายตรงไหนก็ดำเนินการได้เลย เข้าพรบความสะอาด แล้วก็พรบยาเสพติดเขาตรวจกันแบบนี้เหรอ ผิดกฎกระทรวงไหมมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่า ตามกฎกระทรวงเขาให้ตรวจยังไงเนี่ยเขาเรียกกันตรวจกันเนี่ยตรวจฉี่ อันนี้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะรถกระบะส่วนบุคคล นะ ท่านผู้กองนะ ทะเบียนตามนี้นะครับนี่ นครราชสีมา ป้ายแสดงการเสียภาษีก็ไม่มี ดูไม่มีนะ ฝ่ายกฎหมายดูด้วย เนี่ย อีซูดีแม็กคันนี้สีดำเนี่ยแผ่นป้ายทะเบียน ทะเบียนนี้ไม่แสดงแผ่นป้ายการเสียภาษี ติดไว้ตรงบริเวณหน้ากระจกด้านหน้า ฝั่งซ้ายคนโดยสาร เนี่ยสภ.น่าจะเป็นโชคชัยนะครับ นะอีซูคันนี้นะครับ ท่านผู้กองเป็นคนขับจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่รถท่านนะเนี่ยนะท่านขับมา ไม่มีแผ่นป้ายแสดงการชำระในการเสียภาษีนะ แต่นำมาใช้ตั้งจุดตรวจ ตั้งด่านตรวจฉี่ประชาชนข้างถนนเนี่ย ประมาณเลยเนี่ยที่สมบุคคลเนี่ยได้รับอนุญาตจากเขาไหมเนี่ย นะใต้ร่มไม้อย่างนี้เลยเนี่ยเก็บหลักฐาน มีผู้เสียหายยืนยันเรียบร้อย บอกว่าด่านกวดขันวินัยจราจรแต่เรียกประชาชนลงมาตรวจฉี่ข้างถนน เดี๋ยวเก็บรายละเอียดว่าใครเป็น หัวหน้าด่านใครเป็น เออไม่ใช่สภ.โชคชัยแก้ไข ใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะ พอดีผ่านมานะมาเจอครับคุณผู้ชมตั้งจริงๆโอ้สุดยอดนะ เห็นไหม เอาอำนาจอะไรมาเรียกประชาชนเป็นตรวจฉี่ข้างทางฮะ ตรวจตามพรบอะไร ฮะ บอกว่าด่านกวดขันวินัยจราจรแต่เรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ข้างทาง มีเหตุอันควรเชื่ออะไรว่าเขา เสพยาเสพติดมาเนี่ยสภ.โชคชัยครับกลางวันแสกๆเลย ตรวจฉี่ข้างถนนอีกแล้วครับพี่น้อง ฉี่ทองคำขยันตรวจฮะ ฉี่ทองเข้าไอ้ฉี่ทองคำเขย่าบัลลังก์โลก มีประเทศไทยประเทศเดียว แก้ปัญหายาเสพติดด้วยการตรวจฉี่ข้างถนน อ่าบอกว่าด่านกวดขันวินัยจราจรเนี่ย ทั้งตรวจวัดแอลกอฮอล์กลางวงกลางวัน ถนนสายทางหลวงหมายเลขสองสองนะที่มุ่งหน้า ไปทางอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยนันทักเท่าไหร่ถนนเส้นนี้ เพิ่งมานะสภ.โชคชัยนะครับ อันนี้เป็นรถเช่านะ อันนี้ป้ายหกเจ็ดแล้วฮะ บอกว่าด่านกวดขันวินัยจราจรหลักฐานอยู่ในไลฟ์สดเนี่ยนะฝากฝ่ายกฎหมายด้วยนะ เมื่อกี้เรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ทั้งเป่าเมาด้วยนะเอาทุกอย่างเลยประชาชนเขาบอกนะ ตามไลฟ์สดนี่เลยนะสภ.โชคชัย เปลี่ยนแนวแล้วครับเมื่อกี้เรียกไปตรวจฉี่ไม่มีเรียกเอ้าลองเรียกไปตรวจฉี่ให้ดูหน่อยคุณตำรวจ ไม่ขยันกันจังอะ ฮะตั้งวางสิ่งของกีดขวางถนนเนี่ยมันก็ขัดต่อกฎหมายหลักอยู่แล้วนะพวกคุณใช้กฎหมายมาตราไหนอำนาจอะไรเนี่ยแต่ถ้าจะตั้งมันต้องมีเหตุ มีเหตุจำเป็นเท่านั้นเห็นเขาบอกว่าตั้งทุกวันนะก่อนเที่ยงตั้งทุกวันตรงนี้ นะตั้งทุกวันก่อนเที่ยง จะตั้งจุดตรวจจุดอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเหตุครับ มันต้องมีเหตุจุดสกัดกวดขันวินัยจราจรมันมีเหตุจำเป็นอะไรอ่ะ ถึงได้มาตั้งกันทุกวันทุกวันนะ เอฟ ซี เขาร้องมา บางวันก็ไปตั้งอยู่สายหลักนู่นนะ เส้นสายสองสี่บางวันก็ไปอีกเส้นหนึ่ง แต่วันนี้มาตั้งอยู่เส้นที่จะมุ่งหน้า อันนี้ตรงไปอำเภอเลยนะผมไม่แน่ใจ ต้องถามเสียเขตนะ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เอาไม่ไม่เรียกไปตรวจฉี่ละคุณตำรวจทำไมขยันกันจังอะ ฮะ เอาโฆษกสตชนะช่วย ตบรางวัลให้สภ.โชคชัยหน่อยขยันเป็นกรณีพิเศษขยันตรวจฉี่กลางวัน ฮะ ช่วยออกมาแถลงข่าวหน่อยครับ ตำรวจอยากเป็นหมอใช่ไหม แต่ถ้าอยากเป็นหมอก็ต้องไปเรียนหมอดิครับมาเป็นตำรวจทำไมอ่ะ หน้าที่ตำรวจคือตรวจจับโจรผู้ร้าย ไม่ใช่มาตรวจฉี่ข้างถนน ปราบยาบ้าด้วยการตรวจฉี่อย่างนี้เหรอ นี่ฮะป้ายมีแบบนี้ พลตำรวจโทศิลภพแย้มศรีสวปโชคชัย จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยครบวงจรเลยนะทั้งตรวจฉี่ตรวจแอลกอฮอล์ กลางวันนะ ถ้าผมอยากจะร้องขอตรวจตำรวจได้ว่าได้บ้างไหมเนี่ยนะจะได้ไหมเนี่ย นะ อยากจะขอตรวจฉี่ตำรวจอยู่ที่นี่ทุกนายได้ไหมเนี่ย ขอใช้สิทธิประชาชนได้ไหม ขอใช้สิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ แห่งอาราธนาจักรไทยเนี่ย ขอตรวจตำรวจได้ไหมเนี่ยตรวจฉี่ตำรวจได้ไหม อันดับแรกตรวจท่านผู้กองก่อนเลย ที่เรียกตรวจประชาชนเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ขอตรวจตำรวจบ้างได้ไหมตรวจฉี่ตำรวจได้ไหมเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกท่านขยันผิดปกติเนี่ย แดดร้อนโอ้โหสุดยอดขยันตำรวจประเทศไทย ทำงานขยันขันแข็งกวดขันวินัยจราจร แต่ถ้าพวกคุณจะจ้องมองหาความผิดของรถแต่ละคันเนี่ยมันผิดหมดแหละผิดตั้งแต่ออกมาจากศูนย์นู่นน่ะฮะ ผิดหมด นะ คุณเอาอำนาจอะไรอ่ะ รถที่ยังไม่มีการกระทำความผิดมาเรียกรถเขาหยุดจอดอ่ะคุณจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้มีใบขับขี่หรือว่าไม่มีใบขับขี่ฮะ ทำเกินเลยอำนาจหน้าที่หรือเปล่า หน้าที่ตำรวจเขาให้ทำแบบนี้อ่ะ ตั้งโต๊ะข้างถนนเห็นไหม สวัสดีครับเหลือ เอฟ ซี ยกนิ้วให้ เอามันเรื่องจริงนะครับพี่น้องก็ดูดินะเห็นไหม รถประชาชนเขาขับมาอยู่ดีๆคุณก็เรียกเขาเพื่อจะมองหาความผิดของรถแต่ละคัน แต่ถ้าหาความผิดแบบนี้มันผิดหมดอะ ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์นู่นน่ะป้ายแดงนู่นน่ะฮะ มีน้ำซ้ำมาตรวจฉี่ต่างหากคุณผู้ชมคิดดูดิ ลาออกจากตำรวจไปเป็นหมอดีกว่าอย่ามาเป็นตำรวจเลยครับ มันเสื่อมเกียรตินะครับ นะ ตรวจฉี่มีที่ไหนอ่ะ การตรวจหา สารคัดหลั่งหรือว่า สารเสพติดในร่างกายพี่น้องประชาชนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่ใช่ว่าใครอยากจะตรวจไม่อยากจะตรวจก็ตรวจได้มันไม่ใช่ มันเป็นอำนาจเฉพาะ มันต้องตรวจตามพรบยาเสพติดอำนาจเฉพาะทาง พวกคุณได้ผ่านการอบรมกันมาแล้วหรือยังอ่ะที่จะมาเรียกตรวจสงสัยก็ไปหมดนะ แล้วทีถ้าประชาชนก็สงสัยพวกคุณบ้างอย่างนี้ยังไงอ่ะ นะประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยตำรวจได้เหมือนกัน นะว่าทำไมตำรวจถึงขยันกันจัง หรือว่าพวกท่านเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษหรืออย่างไรอันนี้เป็นคำถามนะครับนะ ฝากถามไปยังท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสภ.โชคชัยนะครับนะ ตั้งด่านตรวจฉี่กลางวันนะ มีด้วยเหรอกฎหมายมาตราไหนที่อนุญาตให้ตำรวจมาตั้งด่านเรียกประชาชนบังคับประชาชนมาตรวจฉี่ข้างถนน นะโดยที่ยังไม่มีเหตุนะ ผมใช้คำว่ายังไม่มีเหตุนะครับ ยังไม่มีเหตุแจ้งสกัดจับว่าหรือว่ามีรถกำลังขนยาเสพตรงเสพติดมีสายรายงาน ว่าจะผ่านเส้นทางนี้ สั่งให้ตำรวจสภ.โชคชัยตั้งด่านสกัดจับด่วนไอ้อย่างนั้นน่ะพอตรวจค้นเจอยาเสพติดไอ้อย่างนั้นน่ะพวกคุณมีอำนาจที่จะขอตรวจฉี่คนขับได้ เพราะว่ามันเจอยาบ้าในรถคันนั้นไม่ใช่ว่าจะเรียกรถคันไหนลงมาตรวจก็ได้มันไม่ใช่ฮะ มันทำเกินเลยอำนาจหน้าที่ แต่ถ้าตำรวจไม่รู้จักหน้าที่ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศนะครับพี่น้องดูเอานะครับ ผมเอาเรื่องจริงมาพูดมานำเสนอมารายงานให้พี่น้องประชาชนได้รับชมทั่วประเทศ คนไทยที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ว่าตำรวจประเทศไทยเขากำลังปฏิบัติหน้าที่เกินเลยอำนาจหน้าที่หรือไม่ให้พวกท่านวิพินิจพิจารณาเอาดูนะ แต่ละทิศแต่ละที่ที่พวกเราผ่านไปพบเห็นที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆ ที่เขาผ่านไปพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านตั้งจุดตรวจจุดสกัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ล้วนแล้วแต่มันเขาเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิพี่น้องประชาชนทั้งนั้นแหละการใช้รถใช้ถนน ถนนก็สร้างมาให้รถวิ่งไงอยู่ๆพวกท่านก็นำสิ่งของออกมาตั้งวางกีดขวาง เพื่อจะมองหาความผิดของรถแต่ละคัน มันคืออะไร ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยหาคำตอบให้ประชาชนด้วยครับว่า คืออะไรเพราะอะไรมีเหตุผลประการใด ถึงมาตั้งทุกวันขยันตั้งก็ดูดิครับ เนี่ยรถคันใหญ่ๆเนี่ยแบกน้ำหนักมาบรรทุกน้ำหนักมาเนี่ย กว่าเขาจะออกตัวกันได้ มาเจอบีบช่องทางให้ชะลอเพื่อขอดูใบขับขี่ มันถูกต้องไหมล่ะมันใช่ที่ไหนอะฮะเป็นคำถามนะครับนะ ช่วยกันหาคำตอบหน่อยนะ ช่วยกันหาคำตอบหน่อยว่ามันถูกต้องแล้วหรือยัง การบังคับใช้กฎหมายเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมตำรวจประเทศไทยนะ ประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจย่ำแย่ เศรษฐกิจ จะไปไม่รอดไม่ไหวแล้วทุกวันนี้นะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้า นี่ก็ใกล้จะปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วแทนที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะ ตรวจหายาเสพติดดันมาตรวจฉี่ ตรวจฉี่ประชาชนข้างถนนโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่น้อง ตำรวจประเทศไทยนะ เนื้อคำบรรยายนะเนี่ยดูดิเห็นไหม เห็นไหม เรียกขอดูใบขับขี่นะครับกวดขันวินัยจราจร นะ มันถูกต้องแล้วหรือยังเหมาะสมหรือไม่นะตั้งกันทุกวันนะ การที่จะมาตั้งมันต้องมีเหตุเสียก่อน คำสั่งของท่านผบตรไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะมันต้องมีเหตุ เกิดขึ้นเสียก่อนถึงจะมาตั้งจุดตรวจจุดสกัดได้ กวดขันวินัยจราจรเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเออไม่มีคลิปนะถ้าผมมีคลิปของท่าน พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะเอ่ยชื่อท่านนะ ที่ท่านเคยพูดไว้นะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งจุดตรวจจุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีนะครับคำสั่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะนะ นะครับก็ดูดิครับนะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมสมควรหรือไม่สมควรนะนะ ถนนสายหลักถนนสายรอง ตัวนี้มันผุดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดอ่ะพี่น้องดู ด่านแต่ละจุดแต่ละท้องที่นะ ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดด่านตรวจจุดตั้งด่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไรกับการตั้งด่านตั้งจุดตรวจนะ แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ ขยันตั้งกันจังอ่ะพี่น้อง สุดยอดไหมล่ะตำรวจประเทศไทยอ่ะ สุดยอดไหมนะผมมานำเสนอให้นะ กล้อง ซี ซี ที วี ก็ไม่มี เผื่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านกำลังดูอยู่ ว่าในการตรวจ เรียกตรวจพี่น้องประชาชนผู้ที่ขับรถ ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้ว่าเขาปฏิบัติกันอย่างไรเขาเรียกกันอย่างไรตั้งกลวยการวางมีเหตุอะไรนี่เห็นไหมรถใหญ่ๆมาเบรกเห็นไหม แล้วพอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เก็บด่านนี้หลายๆที่นะที่เกิดอุบัติเหตุนะ ที่มีให้เห็นนะที่ผ่านมาเห็นไหม นี่นะครับก็ดูดิขอดูเรียกดูใบขับขี่เพื่ออะไรเพราะอะไรพรบปรับเป็นพินัยเขาก็มีระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะ การบังคับใช้กฎหมายมันมีแอปขับดีเตือนก่อนจากเบาไปหาหนัก พวกคุณใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนเตือนก่อนก็ได้นะ มันไม่ใช่คดีอะไรร้ายแรงนะมันแค่เป็นโทษปรับนะไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะ เศรษฐกิจแบบนี้พวกท่านไม่สงสารพี่น้องประชาชนบ้างเลยเหรอนะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเกี่ยวกับว่าตั้งกวดขันวินัยจราจรไม่ต้องโลกสวยไม่ผิดจะกลัวอะไรไอ้ยิ่งไม่ผิดสิครับพี่น้องยิ่งน่ากลัวใช่ไหมนะ เพราะว่ากฎหมายไทย ตำรวจไทยระบบ ของประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา จะกล่าวหาใครก็ได้นะ กล่าวหาได้หมดแหละครับให้ไปสู้เอาในชั้นศาล นะครับมาดูครับ ฝ่ายกฎหมายดูด้วยนะอีซูสีดำคันนั้นไม่ติดแสดงการเสียภาษีไม่ติดแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีชำระภาษีประจำปีนะ อีซูสีดำคันนั้นหมายเรียก ตามที่ผม ให้ข้อมูลไว้เบื้องต้นนะฮะตรงนั้นคันนั้นที่จอดอยู่นั่นน่ะคันนี้ที่เรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ข้างทาง ตรงนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคลนะเห็นไหม แล้วก็เป็นที่เขาปลูกป่ามันเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคดีๆนี่เองนะพรบผิดทั้งพรบความสะอาด ผิดทั้งกฎกระทรวงนะผมว่าผิดนะครับ ไม่เป็นไปตามกฎกระทรวงภาชนะที่พวกคุณนำมารองรับฉี่นี่มันก็เป็นมันก็ผิดแล้วนะครับ ไม่ถูกไม่เป็นไปตามกฎกระทรวงครับ มันต้องเป็นพลาสติกพาภาชนะพลาสติกทรงกลม มีเกลียวปิดปากกว้าง ขอไปเพื่อรองรับฉี่ถ้าสมมติว่าพวกคุณมีอำนาจในการตรวจ แล้วก็นำฉี่ไปส่งนู่นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วคุณไม่มีอำนาจที่จะกักขังหน่วงเหนี่ยวประชาชนไว้ได้บางที่บางจุดบางแห่ง ตรวจเจอฉี่ม่วงเอาไปกักขังไว้ในห้องเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปรีดหรือยังไงหรือว่าอย่างไรนะ พี่น้องท่านใดที่ถูกตรวจฉี่หรือว่าถูกนำตัวไปกักขังหน่วงเหนี่ยวตรวจฉี่ไม่ผ่าน ส่งข้อมูลมานะครับทางเพจนักรบด่านเถื่อนหน่อยครับเขามีทีมงานทนายพร้อมที่จะดำเนินคดีช่วยเหลือครับพี่น้องช่วยกัน หรือไม่ท่านก็เข้าหาสื่อหลักนะ สื่อหลักสื่อไหนก็ได้นะสื่อทีวีช่องไหนก็ได้นะร้องเรียนไปเลยนะครับเพื่อความเป็นธรรมท่านใดที่ไม่รับความเป็นธรรม ที่ถูกปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย ไม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัดนะหรือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ทาง พวกท่านส่งข้อมูลมาส่งข้อมูลมา หรือว่ามีการเปรียบเทียบปรับข้างถนนโดยมิชอบนะ โดยมิชอบโดยที่ไม่ได้แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าการปรับเป็นพินัยเขาปรับเป็นยังไงแบบไหนมีการผ่อนชำระได้ จะไม่มีถ้าสมมุติว่าไม่มีการไม่มีเงินค่าปรับ เราสามารถบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะได้ แทนเงินค่าปรับได้ ถ้าเขตไหนท้องที่ไหนสภ.ไหน ตั้งด่านหรือว่าตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับข้างถนนไม่มีการชี้แจงไม่มีการอธิบายรายละเอียดให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบข้อมูล แจ้งมาครับพี่น้องแจ้งมานะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ช่วยกันนะครับหรือไม่ก็เปิดกล้องไลฟ์สดเลยนะ นำเสนอออกสู่สายตาพี่น้องชาวไทยทั้งชาวโลกให้รับรู้ว่าการบังคับใช้กฎหมายของ เจ้าที่ตำรวจไทยมัน ไม่แบบไม่เป็นไปตามระเบียบและคำสั่งอย่างเคร่งครัด แบบปฏิบัติแบบไม่ตรงไปตรงมานะ เป็นด่านแอบแฝงบ้างด่านอะไรบ้างสารพัดนะถ้าท่านใดมีข้อมูลไปผ่านไปเจอ หรือว่า ในการบังคับใช้กฎหมายปฏิบัติไม่ถูกไม่ต้องท่านคิดว่าไม่รับความเป็นธรรมส่งมาผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเราไม่ได้ส่งเสริมบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้กระทำผิดกฎหมายนะ และผู้ที่บังคับใช้กฎหมายก็จะต้องไม่อยู่เหนือกฎหมายเช่นกันนะครับเพราะทุกคนทุกท่าน อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดนะครับนะ และในขณะนี้ก็ หลายๆ <coughs> พื้นที่หลายๆจุดนะมี เอฟ ซี แจ้งมาเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องตั้งด่านโดยมิชอบพวกนี้ตรวจชงตรวจฉี่ยามกลางค่ำกลางคืน ดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสองตีสามหลายเขตหลายพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับเยอะมากตอนนี้นะกำลังฮอตฮิตมากกำลังมาแรง ด่านตรวจฉี่นี่ก็ยังมาแรงกำลังมาแรงครับคุณผู้ชมนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านๆภาษาการแข่งขันกันตรวจ ตั้งด่านก็บอกว่าเออ ด่านตรวจฉี่กำลังมาแรงแซงทางโค้งนี่ฮะฉี่ทองคำขยันตรวจ ฉี่ทองคำเขย่าบัลลังก์โลกเนี่ยคุณผู้ชมนี่รถอีซูคันนี้นะรถกระบะสีดำคันนี้ ไม่ติดหรือแสดงแผ่นป้ายการเสียภาษีไว้บนหน้ากระจก นะครับเดี๋ยวฝ่ายกฎหมายต้องดำเนินการ ต้อง ดำเนินการ ไปตามขั้นตอนของตัวบทกฎหมาย ในเมื่อผมลงนำเสนอให้แล้วถ้าพบเห็นหรือว่าพบเจอในสิ่งไหนที่เจ้าที่ตำรวจผู้ที่บังคับใช้กฎหมายทำไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะ เราต้องมีการร้องโทษกล่าวทุกข์ กล่าวโทษร้องทุกข์แก่เจ้าหน้าที่จุดตรวจนั้นๆนะครับบันทึกเป็นวิดีโอเป็นภาพแล้วก็สอบถามพี่น้องประชาชนผู้ที่ถูกเรียกตรวจในกรณีไม่ว่าจะเป็นการตรวจฉี่ไม่ว่าจะเป็นการเรียกตรวจขอดูใบอนุญาตขับขี่ก็แล้วแต่ ตรวจทุกอย่างนะนะฮะถ้าพี่น้องประชาชนดูแล้วว่าไม่รับความเป็นธรรม หรือมีการเรียกรับนะหรือมีการเรียกรับผลประโยชน์ข้างทางโดยมิชอบนะ ให้ช่วยกันถ่ายคลิปถ่ายเป็นวิดีโอหาข้อมูลหลักฐาน ส่งมาช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันเอามานำเสนอนะ เพื่อที่ป้องกันและป้องปรามเจ้าที่ที่ ปฏิบัติมิชอบหรือว่าอาจจะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์อันพึงมิควรได้ ของเจ้าแต่ละของเจ้าหน้าที่แต่ละคนแต่ละพวกในจุดตรวจ นั้นๆทุกๆที่นะฮะพี่น้องประชาชนต้องช่วยกันนะครับนะแต่ถ้าพี่น้องประชาชนไม่กล้าไม่ช่วยกัน ไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้หรือว่าต่อต้านกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะปฏิบัติแบบเดิมๆซ้ำๆซากๆปฏิบัติแบบเดิมๆกับพี่น้องประชาชน ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ในการในตั้งเนี่ยที่เอากลวยเอาอะไรมาตั้งวางกีดขวางถนนเพื่อที่จะมองหาความผิดของรถแต่ละคันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอยู่ๆเขาขับมาชะลอจริงๆมันต้องมีสายรายงานหรือว่ามีสายแจ้งมาเสียก่อนนะ คุณถึงจะมีการมาตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ว่าจะเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรแต่ถ้าเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับการจังหวัดนั้นๆแล้วก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์